เรียบแล้วนะจุบุ หลังจากที่ test drive เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะก็สั่งซื้อเลยนะครับผมเคสนี้นี่คือไม่อยากขับรถกลับบ้านนะครับพี่ก็บอกว่าเมื่อยเมื่อยขา ใส่สไลด์ส่ง ฟรีถึงบ้านเลยนะจุบุ ไม่มีปัญหาครับโอ้โหวันนี้ลูกค้าเยอะจริงๆนะครับ แหมเต็มเต็มไปหมดนะครับข้างหลังอีกข้างหน้าอีกนะ มีลุงตุงนางวันนี้เต็นท์เปิดนะ วุ่นๆเลยเดี๋ยวมาดูกันครับผมว่าวันนี้เด็กคือรถสไลด์เป็นไงบ้างขอบคุณมากๆครับมามีวิดีโอคาร์เป็นรถสวยถูกใจ แต่เรียบร้อยแล้วครับแต่ขอสัมภาษณ์นิดนึงที่นี่บริการดีไหมครับ ดีครับ ได้อยู่นะ ได้รถสวยถูกใจอยู่นะ โอเคขอบคุณมากๆครับคุณพี่เดินทางปลอดภัยเดี๋ยวเราส่งให้ถึงที่เลยโอเคครับพี่ขอบคุณมากๆเคสนี้นะครับนอกจากลูกค้าจะซื้อรถเราแล้วนะครับผมเราสไลด์ไปส่งถึงหน้าบ้านกันเลยทีเดียวนะพี่บอกก็ไม่อยากขับครับเมื่อยไม่มีปัญหาครับส่งถึงหน้าบ้านเลยแล้วคุณพี่มีรถเก่าที่บ้าน เราเอารถสไลด์นะครับรับรถเก่าจากที่บ้านเนี่ยนะครับมาตีราคาให้ถึงที่เลยนะครับแล้วก็ส่งยอดให้ดูอีกทีนึงนะครับผมชอบไม่ชอบค่อยว่ากันบริการทุกระดับประทับใจครับทั้งซื้อทั้งขายรับส่งถึงหน้าบ้านกันเลยทีเดียวนะจุ๊บ
โอเคครับผมก็รถสไลด์มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ตอนนี้ก็ได้เวลานำ Toyota Altis หนึ่งจุดแปด จี ปี สองพันเก้า ออโต้มือเดียวป้ายแดงท็อปสุดในรุ่นครับผม คันนี้เราจะส่งกันที่โรบินสันเทพารักษ์นะครับผมไม่ใกล้ไม่ไกลครับผม ซื้อรถง่ายๆ สไตล์ PP Auto Car อยู่บ้านก็สามารถซื้อรถได้ครับผม ล็อกอย่างแน่นหนาสบายใจหายห่วงครับผม รถสไลด์ได้มาตรฐานต้องป๊อปรถยกนะครับผม แม่ต้องบอกว่าสะดวกสบายง่ายดายสุดๆเลยนะครับผม อยู่บ้านก็สามารถซื้อรถได้ครับผม โอเค ก็บอกกันไว้หน่อยครับผมสถานที่ตั้งของเราอยู่ที่ถนนเลียบทางด่วนโรงเรียนสวนกุหลาบธนบุรี หรือตรงเสากิโลเมตรที่ สองร้อยหกสิบ หรือตรงพระรามสองไม่ใกล้ไม่ไกลมาแวะเวียนกันได้ครับผม ก็ลูกค้าหรือว่า FC ท่านไหนที่กำลังตามหารถบ้านรถมือเดียวป้ายแดงรถใช้งานน้อยนะครับผม หรือว่าจะซื้อรถออนไลน์เราก็จัดให้ได้ครับผม ก็ติดต่อมาได้ทางเพจร้านเลยครับผมมีแอดมินคอยตอบกันตลอดเลย รอก่อนนะจ๊ะโรบินสันเทพารักษ์กำลังจัดส่งจ้าก็ฝากไว้ด้วยครับผม มา PP Auto Car ต้องได้รถสวยถูกใจใช่เลยครับผม
กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ
จะได้ไม่พลาดรถดีๆเนาะ
ใช่ครับ
โอเคขอบคุณมากครับผม